เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ isuzu d-max คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์ตู้แอร์นะคะ พร้อมกับติดตั้งพัดลมเสริม 1 ตัว ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ isuzu d-max นะคะ เช็คค่าการทำงานหลังจากถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 9 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 31 องศานะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ ในส่วนของคอมแอร์นะคะ เราถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ เช็ครั่วไม่รั่วจัดการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเติมน้ำมันคอมใหม่ตรงตามสเปคนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ให้นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนสายพาน แล้วก็ลูกรอกนะคะ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ จัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ รวมถึงตัว expansion valve ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตอนนี้เราปิดฝากระโปรงนะคะ เดี๋ยวเราจะมา test พัดลมด้านหน้ากันค่ะ ความร้อนถึงจุดพัดลมทำงานนะคะ นี่นะคะ คอมตัดพัดลมหยุดนะคะ พัดลมทำงานปกติค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ด้านหน้านะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ พร้อมกับตัว dryer นะคะ ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลนะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ แล้วก็จะมีสวิตช์ pressure พร้อมปลั๊กนะคะ ตัวหม้อน้ำก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เนื่องจากตัวหม้อน้ำเก่ารั่วนะคะ จัดการเติมน้ำหม้อน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ตัวฝาปิดตรงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมอยู่ที่ speed 2 อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 9 องศา ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 34 องศานะคะ ตอนนี้เราจอดรถ test กันอยู่กลางแจ้งนะคะ ภายในรถก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่เจาะใส่กรองแอร์พร้อมฝาปิดนะคะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์เปลือกพัดลม blower จัดการล้างทำความสะอาดเปลี่ยนฟองน้ำใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราเปิดพัดลม speed 1นะคะ แรงลมที่ออกมาอยู่ที่ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ speed 2ค่ะ speed 2อยู่ที่ 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ speed 3ค่ะ 19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ speed 4ค่ะ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ถือว่าแรงลมดีเลยนะคะ ลมที่ออกมาก็ค่อนข้างแรงนะคะ เกะก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 136,292 นะคะ หรือ 136,292 กิโลเมตรนะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมอยู่ที่ speed 2 อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 8 องศา ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 31 องศานะคะ คันนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่นะคะ เจาะใส่กรองแอร์ใหม่พร้อมฝาปิดนะคะ แล้วก็ตัวเปลือก blower นะคะ แล้วก็เปลือกตู้แอร์ล้างทำความสะอาดติดฟองน้ำใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เปิดพัดลม speed 2นะคะ แรงลมที่ออกมาอยู่ที่ 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด speed 1นะคะ เปิดพัดลม speed 1นะคะ แรงลมที่ออกมาอยู่ที่ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝานะคะ น้ำทิ้งแอร์หยดดีนะคะ
รถ isuzu d-max ตอนนี้เปิดพัดลมอยู่ที่สปีด 4 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแรงลมที่ออกมา แรงลมที่ออกมาจากช่องลมได้อยู่ที่ 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าลมไม่แรงนะคะ ปกติมันต้องได้ประมาณ 20-21 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สปีด 4 รถผ่านการใช้งานมา 136,292 หรือ 136,292 กิโลเมตรค่ะ
รถ isuzu d-max นะคะ เก็บรายละเอียดก่อนถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาออกปกตินะคะ ไฟฉุกเฉินออกนะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่นะคะ
ติเนาะผมต้องเข้ากรุงเทพบ่อยนะ เสิร์ฟพัดลม ทับหน้าหอได้ดี
เซตอะไหล่ของรถ isuzu d-max นะคะ หลักๆเลยก็จะมีตู้แอร์นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะอุดตันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ได้เจาะใส่กรองแอร์มานะคะ ตัวกรองแอร์ที่เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นของโปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ พร้อมกับฝาปิดนะคะ แล้วก็จะมีตัว expansion valve ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 กิโลนะคะ ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่พร้อมกับเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ด้วยนะคะ เนื่องจากตัวเรซินไหม้นะคะ แล้วก็ เป็นการช่วยรักษาคอมแอร์นะคะ พร้อมกับตัวลูกปืนลูกรอกนะคะ ลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ แล้วก็จะมีติดตั้งพัดลมเสริมนะคะ ตัวพัดลมนะคะ ก็จะมีชุดแยกมาก็คือชุดรีเลย์ไฟนะคะ ก็จะเป็นรีเลย์กับปลั๊กนะคะ สวิตช์ pressure พร้อมปลั๊กนะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซนะคะ แล้วก็จะมีแผงแอร์นะคะ พร้อมกับตัว dryer ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลนะคะ ตัวแผงแอร์ก็จะช่วยในเรื่องการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ที่จัดลงในงานซ่อมของรถ isuzu d-max คันนี้ค่ะ รถ isuzu d-max นะคะ ก็จะมีรายการเพิ่มนะคะ ก็คือตัวหม้อน้ำนะคะ เนื่องจากของเก่ารั่วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำยาหล่อเย็นนะคะ หรือว่าตัวคูลแลนต์นะคะ ก็เบิกจากศูนย์ Isuzu ให้นะคะ ในส่วนของฝาหม้อน้ำนะคะ ก็เบิกจากศูนย์ Isuzu ให้นะคะ นี่นะคะ ตัวฝาหม้อน้ำใหม่นะคะ สายพานแอร์ก็เบิกจากศูนย์บริการนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ที่จะจัดลงในงานซ่อมของรถ isuzu d-max คันนี้ค่ะ แผงหม้อน้ำของรถ isuzu d-max นะคะ จะเห็นว่าตามตะเข็บตรงนี้นะคะ จะมีการรั่วซึมออกมานะคะ เดี๋ยวจะได้จัดการเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะคะ
ช่างลงมือถอดกันชนหน้า ถอด อินเตอร์ เพื่อถอดแผงแอร์ เปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ ติดตั้งพัดลมด้านหน้า เสริมช่วยการระบายความร้อน ระบบแอร์ รถ 4 ประตู เสริมพัดลมจะได้ทำให้แอร์ ขณะจอด ทำความเย็นได้ดี ไม่ต้องรอลมปะทะ แบบตอนรถวิ่ง ถอดคอมแอร์ออก เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ หน้าคลัตช์คอมแอร์ใช้งานมาแล้ว 136,292 กิโลเมตร เรซิน เริ่มเสื่อมสภาพ เริ่มหมดอายุ ส่วนของลูกปืนใช้งานมานาน ความร้อนสะสมมาก ปุ่มยางเริ่มแข็งตัวนะครับ แล้วก็คันนี้จัดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม น้ำมันคอมใช้งานมานาน สีเริ่มออก น้ำตาลแดงๆ เริ่มเสื่อมสภาพ ใกล้หมดอายุ จัดการฉีดล้างทำความสะอาดคอมแอร์ เช็ครั่ว ดูจุดรั่วซึม ภายในคอมแอร์ ตามปะเกณฑ์ตามซินคอม ไม่มีจุดรั่วซึม สามารถใช้งานได้ต่อ เปลี่ยนถ่ายและเติมน้ำมันคอมให้ตรงตามสเปค ของคอมแอร์รุ่นนี้ เทียบน้ำมันคอมเก่าที่ถ่ายออกมากับน้ำมันคอมใหม่ที่ใส คอมแอร์ได้รับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมหลังจากใช้งานมา 136,292 กิโลเมตร ถือว่าเป็นการซ่อมเพื่อฟื้นฟูระบบ ซ่อมเพื่อป้องกันระบบ ยืดอายุคอมแอร์ ทำให้คอมแอร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ ช่วยลดความร้อน ในระบบแอร์ได้ดี ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมทุกๆ 60,000 กิโลเมตร เพื่อ ยืดอายุคอมแอร์ ให้ไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ และ เดินเบาแอร์เย็นไวด้วยครับ
ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ isuzu d-max เดี๋ยวเราจะได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์ของรถ isuzu d-max นี่ก็จะเป็นสภาพของตู้แอร์นะคะ ค่อนข้างที่จะอุดตันเลยนะคะ เดี๋ยวดูอีกฝั่งกันค่ะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้นะคะ เปลือกตู้แอร์ของรถ Isuzu D-Max จัดการล้างทำความสะอาดให้นะคะ ก็จะมีชุดสายน้ำยาแอร์ก็ล้างทำความสะอาดให้นะคะ ตู้แอร์ใหม่ของรถ Isuzu D-Max นะคะ ตัวตู้แอร์ใหม่เราก็ต้อง QC กันก่อนที่จะประกอบลงรถนะคะ ตู้แอร์ใหม่ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคะ ตรงข้อต่อ expansion valve ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบตู้แอร์ใหม่ค่ะ ตู้แอร์ใหม่ของรถ Isuzu D-Max นะคะ จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ หางเทอร์โมก็เสียบให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ก็จัดการล้างทำความสะอาดนะคะ เปลี่ยนฟองน้ำใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ เจาะใส่กรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะยังไม่ได้เจาะใส่กรองแอร์มานะคะ พร้อม ช่างก็จัดการเจาะใส่นะคะ แล้วก็ ปิดฝาให้นะคะ เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเราใส่นี่ก่อน
รถ Isuzu D-Max นะคะ คันนี้ก็รื้อหม้อน้ำออกมานะคะ เพราะว่าเจอหม้อน้ำรั่วนะคะ ก็จะเห็นตัวพัดลมฟรีปั๊มอยู่แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของสายพานไดชาร์จนะคะ เส้นนี้นะคะก็ยังดีอยู่นะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบหม้อน้ำใหม่ค่ะ จัดการประกอบแผงหม้อน้ำใหม่นะคะ หลังจากที่เราประกอบหม้อน้ำใหม่เรียบร้อยนะคะ ช่างก็เริ่มลงมือประกอบแผงแอร์ใหม่นะคะ หลังจากที่เราประกอบหม้อน้ำใหม่เรียบร้อยนะคะ ก็จะเติมน้ำยาหม้อน้ำเข้าไปนะคะ หรือว่าน้ำยาคูลแลนต์นะคะ ตัวน้ำยานะคะ ก็เบิกจากศูนย์บริการเลยนะคะ
วาว ตรงนี้ที่เปลี่ยนที่6 โล วาวที่ว่าวาวตรงนี้ต้อง6 โล
ก็จัดการเติมน้ำหม้อน้ำให้เต็มเรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อย
ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ รถ isuzu d-max เช็คค่าการทำงานหลังจากถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 8 องศานะคะคอมตัดค่ะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 38 องศานะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ด้านค่าความร้อนก็ไม่สูงนะคะ ไม่เกิน 250 หรือว่าเที่ยงวันนะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ เสียงการทำงานนะคะ ตัดต่อเป็นปกติ เสียงการทำงานก็เป็นปกติค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ เช็ครั่วไม่รั่วนะคะ ความถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมาเติมน้ำมันคอมใหม่พร้อมกับเปลี่ยนสายพานใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ รวมถึงตัว Expansion Valve ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ในส่วนของแผงแอร์นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ แผงแอร์ก็จะช่วยในเรื่องการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเสริมพัดลมให้1ตัวนะคะ ตัวพัดลมนะคะ ก็จะทำงานตามความร้อนของระบบแอร์นะคะ ถ้าความร้อนถึงนะคะ พัดลมก็จะทำงานนะคะ ก็จะมีตัว dryer ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลนะคะ จัดการเติมน้ำยาแอร์ให้เต็มระบบนะคะ ตาแก้วใสนะคะ พร้อมกับตัวสวิตช์ pressure พร้อมปลั๊กนะคะ ตัวสายไฟต่างๆนะคะ จัดการเก็บให้เรียบร้อยพันกระดุมมือเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของหม้อน้ำก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เนื่องจากตัวหม้อน้ำเก่ารั่วนะคะ นี่นะคะ หม้อน้ำใหม่ แล้วก็เติมน้ำหม้อน้ำให้เต็มเรียบร้อยนะคะ ตรงข้อต่อนะคะ ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สายพานก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ก็จะเป็นสายพานแอร์นะคะ ความร้อนถึงจุดนะคะ พัดลมทำงานนะคะ พอพัดลมทำนะคะ ด้านค่าความร้อนก็จะค่อยๆลดลงมานะคะ คอมตัดพัดลมหยุดนะคะ พัดลมด้านหน้าทำงานปกติค่ะ คอมทำงานนะคะ ในส่วนของพัดลมนะคะ ก็จะมี ชุดรีเลย์พร้อมปลั๊กนะคะ ที่คอยควบคุมอยู่นะคะ ถ้าพัดลมทำงานนะคะ ไฟสีแดงติดนะคะ ถ้าพัดลมไม่ทำงานนะคะ ไฟก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะคะ
ลาย
<laughs>